อพอดีว่าญาติน่าจะฝั่งญาติของเขานั่นแหละขับมอเตอร์ไซค์นะคะขับมอเตอร์ไซค์แล้วชนกับรถตู้นะคะขับมอเตอร์ไซค์ชนกับรถตู้นะคะแล้วฝั่งของมอเตอร์ไซค์นะคะ เสียชีวิตก็คือตุยนั่นแหละส่วนฝั่งของรถตู้ก็ไม่เป็นอะไรแต่ประเด็นคือตำรวจชี้ออกมาคุณดาเขาถามว่าตำรวจชี้ออกมาว่าอย่างไรตำรวจชี้ว่าเป็นประมาทร่วมนะคะหรือประมาททั้งสองฝ่ายนะคะส่วนรถตู้น่ะเขาก็มีเขาก็มีประกันเขาก็มีพรบนะคะแล้วส่วนของผู้เสียชีวิตนะคะผู้เสียชีวิตฝั่งเนี้ย ไม่มีอะไรเลยไม่มีพรบ ไม่มีประกันส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์เขาไม่ทำประกันใช่ไหมแต่จริงๆครูดาบอกว่าประกันมอเตอร์ไซค์มีนะประกันภาคสมัครใจมอเตอร์ไซค์ถ้าใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักแล้วเราขับบ่อยอย่างเงี้ยค่ะซื้อประกันมอเตอร์ไซค์ติดรถไว้นะคะ สองพัน กว่าบาทเอง คุ้มครองทั้งปีมีวงเงินในกรณีเอ่อเราพลาดไปชนรถรถรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะมีวงเงินในการซ่อมอ่ะบางที่หกแสนเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าทำได้ให้ทำถ้าใครใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะคะเพราะมอเตอร์ไซค์อ่ะมันมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงอยู่แล้วก็อย่างที่ทราบๆกันว่าพรบเขาคุ้มครองเฉพาะคนหมายถึงว่าแค่ค่ารักษาพยาบาลในส่วนของการซ่อมรถเขาไม่ซ่อมให้นะเขาไม่ซ่อมให้เราแล้วเขาไม่ซ่อมให้คู่กรณีด้วยนะพรบน่ะ คนละเรื่องนะเราต้องเข้าใจ เขาเรียกความคุ้มครองของพรบก่อน ทีนี้ประเด็นคือนะคะคุณพี่ท่านนี้ก็โทรมาสอบถามว่าครูดาแล้วแบบนี้ฝั่งเราเสียชีวิตแบบนี้แล้วตำรวจชี้ออกมาว่าเป็นประมาททั้งสองฝ่ายเราจะสามารถเรียกร้องอะไรจากฝั่งคู่กรณีได้บ้างนะคะครูดาบอกแล้วนะคะเวลาเราจะตั้งหลักเรียกร้องอะไรได้บ้างอ่ะเราต้องดูก่อนว่าใครเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิด ถ้าตำรวจชี้ในกรณีเคสนี้ว่าประมาทร่วมหรือประมาททั้งสองฝ่ายนั่นหมายถึงว่าคนผิดคือใครคะคนผิดคือคนขับทั้งคู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ชี้ออกมาแบบนี้คือนั่นหมายถึงว่าต่างฝ่ายต่างจะต้องดูแลตัวเอง ไปเรียกจากอีกฝั่งก็ไม่ได้เพราะตัวเองก็ผิดอีกฝั่งนี้จะไปเรียกจากอีกฝั่งก็ไม่ได้เพราะตัวเองก็ผิดเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าถ้าออกมาแบบนี้เมื่อไหร่ถ้าชี้มาแบบนี้เมื่อไหร่เราต้องดูแลตัวเองและการดูแลตัวเองคืออะไรเราดูแลตัวเองยังไงคือเรามีอะไรล่ะเรามีพรบเราใช้สิทธิพรบเรามีประกันเราใช้สิทธิประกัน แต่ถ้าใครไม่มีอะไรเลยนั่นแหละงานเข้าเคสนี้เสียชีวิตมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตแต่ไม่มีพรบญาติถามว่าเรียกร้องจากใครได้บ้างถ้าชี้ออกมาว่าประมาททั้งสองฝ่ายเรียกร้องจากคู่กรณีไม่ได้ แล้วตัวเองไม่ทำพรบเอาไว้พอไม่ทำพรบปกติแล้วนะถ้าเคสแบบนี้ค่ะเราจะสามารถใช้สิทธิ์จากพรบรถคันของเราได้ญาติสามารถเบิกค่าปลงศพจากพรบรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ค่ะได้ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่เคสนี้มอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่มีพรบ ไม่ซื้อพรบติดรถเอาไว้นั่นแหละเห็นไหม ทีนี้ญาติถามว่าแล้วเราอ่ะจะเรียกร้องยังไงได้บ้างครูดาบอกเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยค่ะถ้าแบบนี้แล้วจะทำไงได้บ้างอะคะครูดาเราจะไปฟ้องต่อสู้อย่างนี้ได้ไหมครูดาถามว่าอ่ะโอเคถ้าแบบนั้นได้ถ้าเรามีความรู้สึกว่า ญาติเราผู้ที่เป็นคนขับอะเนาะอาจจะอาจจะนะอาจจะแบบว่าประมาทก็จริงแต่อาจจะประมาทน้อยกว่า คนขับรถตู้อย่างนั้นก็ตามหรือมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าคนขับอ่ะ อาจจะไม่ใช่คนผิดก็ได้ มีหลักฐานไหมมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่ามีพยานหลักฐานในเหตุการณ์เพิ่มเติมไหมเราต้องดูแบบนี้ก่อนนะว่าเรามีอะไรเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากที่ตำรวจเขาเขาเอ่อทำการพิสูจน์หลักฐานมาแล้วเขาชี้มาหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรเลยเราจะไปยืนไปสู้อ่ะหนึ่งเราต้องจ้างทนาย นะคะเพื่อไปสู้ว่าขอสู้ในชั้นศาลขอไม่ยอมรับคำตัดสินของเอ่อพนักงานสอบสวน เพราะเผื่อว่าเราสู้แล้วอ่ะเราจะเป็นฝ่ายถูกขึ้นมาครูดาบอกแบบนั้นได้ค่ะแต่เราต้องมั่นใจนะเพราะว่าเวลาขึ้นสู่ชั้นศาลไปสู่ชั้นศาลแล้วเนี่ยเขาจะมีการสอบสวนหรือเรียกพยานเพิ่มเติมเวลาที่ครูดาอธิบายนะคะที่เคยบอกเอาไว้ค่ะว่าตำรวจเนี่ย หรือพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะสามารถชี้ได้แค่สามอย่างเท่านั้นสามกรณีเท่านั้นถ้าในชั้นของตำรวจหรือพนักงานสอบสวนนะหนึ่งเขาจะชี้ได้ว่าเป็นฝ่ายถูกสองชี้ได้ว่าเป็นฝ่ายผิดหรือสามชี้ว่าประมาททั้งคู่เขาชี้ได้สามอย่างเท่านั้นและการประมาททั้งคู่ตำรวจไม่สามารถบอกได้ว่าฝั่งนี้ประมาทมากกว่าฝั่งนี้นะฝั่งนี้เอ่อประมาทเจ็ดสิบฝั่งนี้ประมาทสามสิบเขาชี้ไม่ได้ ชี้ได้แค่ว่าถ้าประมาทร่วมประมาททั้งคู่ก็คือประมาททั้งคู่ผิดทั้งคู่ แต่ถ้าต่อสู้กันขึ้นสู่ชั้นศาล ทีนี้อำนาจของชั้นศาลจะขึ้นไปอีก step แล้วค่ะชั้นศาลเมื่อเข้าสู่กระบวนการของศาลศาลจะเรียกสืบพยาน เพิ่มเติมอย่างเงี้ย นะคะข้อสำคัญเลยนะศาลเขาจะพิจารณาแบบนี้เขาให้ความสำคัญก็คือความเสียหายนั้นเกิดขึ้นว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยิ่งหย่อนไปกว่ากันอันนั้นไม่เกี่ยวอย่างเช่นบางคนบอกฝ่ายนี้เสียหายมากกว่าเพราะฝ่ายนี้เสียชีวิตไม่เกี่ยวนะบางคนบอกว่าเสียชีวิตเนี่ยก็คือเขาได้รับผลกระทบมากกว่าศาลจะไม่พิจารณาแบบนั้นว่าใครได้รับผลกระทบมากกว่าแต่เวลาศาลเขาดูเขาพิจารณาเขาดูตรงที่การกระทำของใครเขาจะปรับวิเคราะห์แบบนี้นะว่าการกระทำของใครมีส่วนทำให้เกิดเหตุการณ์ มากกว่ากัน ใครประมาทมากกว่ากันอ่ะเนี่ยศาลจะชี้ได้ ไม่เหมือนชั้นพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนชี้ให้ไม่ได้ค่ะใครผิดมากผิดน้อยกว่ากันชี้ไม่ได้แต่ชั้นศาลชี้ได้นะคะ ศาลสามารถชี้ได้ว่าฝ่ายใดประมาทมากกว่าหรือเท่ากันฝ่ายที่เป็นฝ่ายประมาทน้อยกว่าหรือเท่ากันไม่ต้องชดใช้ฟังดีๆนะ เพราะมันเป็นเคสปรึกษาครูดาวันนี้เลย นะคะถ้าเกิดว่าเราสู้เพราะว่าคุณพี่ท่านนี้เขาก็ถามว่าครูดาแล้วถ้าเกิดว่าชี้ออกมาแล้วสมมุติว่าเราอะประมาทมากกว่าอีกฝั่งล่ะเราอุตส่าห์สู้คดีเนี่ย ครูดาก็ดอกจันไว้ตรงนี้ฟังดีๆนะทุกคน ถ้าฝ่ายไหนก็ตามมีส่วนประมาทมากกว่าหรือเท่ากับฝ่ายที่เป็นฝ่ายประมาทน้อยกว่าหรือเท่ากับไม่ต้องชดใช้เพราะถือว่าต่างฝ่ายต่างประมาท ความเสียหายร้ายแรงที่เกิดขึ้นเกิดจากความประมาทของใครถ้าเกิดจากความประมาทของผู้ตายมากกว่า โจทก์ที่เป็นโจทก์ทางผู้ ทางผู้ที่ฟ้องนะคะหรือว่าทางฝั่งของญาติของผู้ที่เสียชีวิตฟ้องไปจึงไม่มีสิทธิ์ นะคะไปฟ้องอีกฝั่งหนึ่งซิที่เขามีความประมาทเหมือนกันแต่เขาประมาทน้อยกว่า ไปฟ้องเขาไม่ได้เรียกร้องจากเขาไม่ได้ อันนี้เคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหมคะทุกคนถ้าเคลียร์พิมพ์เคลียร์นะหรือว่างงหรือครูดาอธิบายงง